Hello, my friend on the world. How are you today? I'm fine. I'm fine. Thank you very much, my friend. Nice to meet you นะคะ Thank you for come enjoy watching my video นะคะ Come enjoy eating with Anya seventy-three นะคะ Thank you very much นะคะ Please, when you come, not forget to comment for I can go see you. Hello America U S A. Hello ฝรั่งเศสบงชู England Finland Norway Sweden เยอรมนีนะคะ Guten Tag, Guten Nacht, I don't know นะคะ Hello Japan, Hi hi โอเรนชิวา Hello China 你好 นะคะ Hello Korea นะคะ Hello ไต้หวันนะคะเอ่อ Hello ลาวสบายดีพี่น้องนะคะเอ่อ Hello Cambodia โมโมโมสบายพี่น้องมากินข้าวนะจ๊ะ ไอ I am from Thailand นะคะเอ่อ but I live in Italy นะคะเอ่อ Buonasera signora signore นะคะ Nice to meet you นะคะ everyone ฮ่า come enjoy อ่ะวันนี้มีอะไรมากินพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง โอ้นี่มาม่าเกาหลีอ่านะฮะ with crab นะฮะซีฟู้ดนะฮะเออซีฟู้ดว่าน้ำลายเฮียนะฮะเน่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 มาม่านะฮะเอ่อ Korea นะฮะ noodle Korea โอเค my friend นะฮะ with crab ครับ I don't know นะฮะ <laughs> นี่ได้พี่น้องได้เอาเอาเอากินกินกินนะจ๊ะเออก็ได้กินต้องหยอดก่อนนะฮะ Cheers my friend นะฮะอ่านะฮะ Salute กัมปะกัมมา ละคัง เอาแบ่งกัน <laughs> ไม่แล้วคอยพี่น้องเออ อืม หนาวหัวใจ ดิ้นรนเท่าไร ยิ่งไกลบ้านเรา ดึงคนในความคิดฮอด มากอดในใจเบาเบา แม่พ่อคือพระคุ้มเกล้า ส่วนไอเราคนนั้นคือหัวใจ ก้อนที่กินต้องหยอดก้อนหนึ่งผลงานจากน้องต้ายอรไทยนะคะข่อย เอฟ ซี ไอดอลข่อยก็ต้องลองนะจ๊ะไอดอลใครเนี่ยมีมีกี่ไอดอลเนี่ยโอ้ยมีสามคนในใจนะฮะเออเอ่อมีพี่นางสริพรแล้วก็น้องต่ายอรไทยนะฮะแล้วก็น้องตั๊กแตนชลดานะจ๊ะอ่ะจัดเลยนะคะพี่น้องหยอดอีกนะจ๊ะหยอดยังเอกนะจ๊ะอ่ะหยอดพี่นางเนาะอ่ะ ละคืนยังไหลให้มันยา สาวคนอกหักคือส้มเฮาผู้สาวซา ซาไปโลดเมียฝรั่งคันบ่ขี่ข้านั่นว่าพี่น้องเออ กับชีวิตที่ผ่านมา กับน้ำตาที่เสียไป บนเส้นทางโลโซ เฮามีโลโก้ประจำใจ ผู้ฟังลำโบรักยามใด อดฟอนบ่ได้ มากลายก็ยังว่า พี่น้องว่าสิได้แดกง่ายบ่น้องงานนี้ <laughs> หัวใจบ่ได้เสริมใยรัก ผ่านการอกหักมาพอหอมปากหอมคอ อยู่เป็นสาวใจเปล่ามานาน ชีวิตทุกวันอยู่ได้ด้วยการล่อล่อไปหาพวกเจ้านะจ๊ะเออสิเอาอย่างไรกับคนหัวใจดอก สั่งหัวมันเถาะคือความขวัญประจำใจนะจ๊ะ ชุดที่ใส่กับบาดใจจิโก เรียกเราว่าโลโซทั้งที่บ่ฮู้ความหมายกินดีกว่า <laughs> Enjoy eating my friend โอ้ยน้ำลายเฮียเออมาม่า Korea นะฮะเอ่ออร่อยนะฮะอร่อยอร่อยทุกมาม่านะฮะเอ่อนะฮะเอ่อ noodle Korea นะฮะเอ่อ buono นะฮะเอ่อ tanto buono นะฮะเออแล้วก็ yummy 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 นะฮะเออพูดสายภาษาจะพูดพูดไปถูกลิ้นพันนะจ๊ะ แต่มันต้องออกอ่าอย่าใส่น้ำเยอะนะฮะพี่น้องเออนะฮะใส่น้ำเยอะมันมันไม่เผ็ดนะฮะอันนี้จะใส่พริกเพิ่มนะฮะ
L'ultimo giorno a farne duemila.
อ่ะพี่น้องมากินอ่ะ enjoy eating <laughs> กินกินกินแล้วกันนี้พี่น้องเออนี่ไผนี่มัน อืม อืม ได้ปูมาตัวหนึ่งพี่น้องอืม แคปครับนะฮะอืม โอเค อืม เผ็ด มันจะใส่พริกเพิ่มไงพี่น้องนะอืม เผ็ดออกห่อน เอ่อ ปลาคนละพี่น้องนะอร่อยทุกมาม่าละนะอ่าเป็นอาหารที่สะดวกสบายนะฮะ ต้มน้ำกินได้เลยนะฮะอร่อยดี อืม อืม แซ่บพี่น้องอืม อย่างที่เขาว่ามาม่านี่ อาหารคนจนพะนะพี่น้องเออทุกมื้อนี้คนจนคนรวยกินคือกันหมดนะฮะ <laughs> แซ่บ อืม แพงพอไหมเดี๋ยวนี้เนาะอืม แพงหรอกพี่น้อง อันใดเขาเฮ็ดบ่เป็นบ่มีแพงอืมอืม อืม คนตลกอาจมีวาจาไม่สุภาพนะจ๊ะพี่น้องเออนะฮะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีเคยได้รับการแนะนำอืมน้ำลายเฮียอืม ใส่แว่นตานี่ กินของเส้นหนึ่งเขาต้องใส่แว่นตาตลอดนะฮะถ้าปกติก็ใส่คือเก่าละพี่น้องเนาะเอออย่ามันดีดเข้าตานะอืม อืม แบบอืม มานะจ๊ะมากินด้วยกันจ้าป้าใหญ่โกเอ่อเกาหลีนะคะโกเรียนะฮะ อืม มาพี่สา on tour เยอรมันนี่นะฮะ ไปดูนะพี่น้องนะ อืมป้าใหญ่เขาเป็นไกด์ทัวร์อืมพาทัวร์เกาหลี อืมท่องเที่ยวสวยๆวิดีโอสวยๆฮะเข้าชมเป็นเพื่อนกันนะฮะกำลังใจกัน อ่าฮะ มาเลยมาหน่อยครับครับอืม มาหน่อยป้าเอ็มอืม สู้ผู้สู้คน ได้ อืม เผ็ดวะ จะกินปู สาวๆอย่ากินปูเยอะนะกินในบ้านนะกินกับหนุ่มนี่อายเขานะพี่น้องนะอืม ทำไมอ่ะก็มันกินยากไงพี่น้องปูอ่ะโอ้เป็นแฟนกันใหม่ๆนี่จะไปสั่งปูมากินนะพี่น้องนะเอออายเพื่อน <laughs> เอาไว้คอยกินเออ อืม อืม มาแล้วก็กดให้อีหลีนะพี่น้องอย่ามาตัวร้ายอย่าหวงร้ายอืมคอกสากกระมังคุนะ อืม เจ้าว่าให้คอยคอยก็ว่าให้เจ้ากันนะ <laughs> มาแล้วก็ใส่เลยจะได้ไปบ่เสียเวลาเลยจ้าพี่น้องจ๋าอ่า อืม อืม เฮ็ดไปเพราะคำขันพี่น้องเนาะอย่าไปซีเรียสอืม เดี๋ยวนี้ YouTube เฮ็ดจักชักจะบ่สนุกแล้วพี่น้องอืม จักแม่นยัง อืม มีแก๊งมีกลุ่มอืม อยู่พักอยู่พวกเว้าพื้นกัน อืม แบบนี้ละเริ่มจะบ่สนุกสนานเอ่อแล้วนะพี่น้องแล้วเขาก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะฮะ อืมเฮ็ดของเขาไปไม่ต้องไปสนใจผู้ใดอ่าถือว่าเราเป็นดารา YouTube เนาะพี่น้องเนาะอืม อืม ลูกชิ้นหมูอืม แก้เผ็ด อืม ไปดีกว่า <laughs> มาแล้วก็ไปอืม แค่นี้ได้อพี่น้องเด้อไปกันเด้ออืม Thank you นะคะ my friend for come watching enjoy นะคะ uh, eating with Anya twenty-three นะคะ uh, please not forget to comment and bell and like นะคะเอ่อนะคะ Thank you very much นะคะเอ่อ see you in clip my friend นะคะ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน See you my friend bye bye อืม enjoy eating นะฮะอ่า good luck good luck.